KPN Award ครั้งที่ ยี่สิบสี่ The Battle Series Presented by น้ำยาบ้วนปากฟลูโอคาริล ร่วมสนับสนุนโดย เอ ไอ เอส Nescafe ทรี in วัน ไซโก้และโบนัสจะสามารถผ่านไปเป็นคนที่ใช่ได้หรือไม่ ก็ขึ้นอยู่กับกรรมการทีมสีน้ำเงินทั้งสองคน
ด้วยก็มีคนสวยแย่งชิงมากมาย
ก็ lively ดีนะครับ แต่วันนี้ต้องบอกว่าไซโก้ร้องดีกว่านะ ไซโก้ดูเข้ากับจังหวะกีว่าเออแล้วก็
เสียงเสียงด ค่ะร้องดีกว่า
ตรงคีย์ตรงโน้ตอะไรเงี้ย และนี่คือคำตัดสินของพวกเรานะครับ ไซโก้ครับ คุณคือคนที่ใช่สำหรับ เค พี เอ็น นะครับ
น้องโบนัสนะคะ คุณคือคนที่ ใช่สำหรับ เค พี เอ็น ค่ะ ยินดีด้วยนะคะ
ยินดีด้วยทั้งคู่ครับ
ขอบคุณครับ
อ่ะ ได้ ได้ยินดีด้วย ไม่รู้อ่ะ เออแล้วคือว่าอยู่ไหนเป็นไงดีใจตื่นเต้นปะ
ก็ตื่นเต้น
โอเคโอเคดีใจด้วยนะ Congratulations ค่ะ
ขอบคุณมากขอบคุณมากที่มาเชียร์
ในขณะที่ทีมสีน้ำเงินได้ผู้ที่ผ่านเข้ารอบไปแล้วถึงสองคนพร้อมกัน กรรมการทีมสีแดงก็ยังคงเฟ้นหาคนที่ใช่อย่างต่อเนื่อง คู่ battle ต่อไปเป็นตัวแทนฝั่งเสียงดีจากทีมสีแดง สาวน้อยเสียงดีวัย สิบหก ปี จูน จิดาภา จินดาวัฒน์และตำรวจสาวเสียงใส เน็ต ณจยา นันทประดากร และวันนี้ทั้งคู่จะทำให้กรรมการประทับใจ และเลือกเป็นคนที่ใช่ได้หรือไม่
สาวสวยทั้งสองคนครับ สวัสดีครับ ชื่ออะไรกันบ้างครับ และมาจากไหนครับ
ชื่อเน็ตค่ะ กรุงเทพค่ะ
ชื่อจูนค่ะ กรุงเทพค่ะ
น้องจูนอายุเท่าไหร่ครับ
สิบหกค่ะ
สิบหก ปี โอ้โหหนึ่งสองโอ้ไม่อยากจะนับว่าน้อยกว่าเราเท่าไหร่ และอายุน้อยขนาดนี้จะสู้พี่ๆเขาได้เปล่า
จะพยายามค่ะ
จะพยายามใช่ไหมคะ ตื่นเต้นไหม
มากค่ะ
ตื่นเต้นมากใช่ไหมคะ <laughs> แล้วเน็ตล่ะครับ ตอนนี้ทำอาชีพอะไรอยู่ครับ
เป็นตำรวจค่ะ
เป็นตำรวจเหรอครับผม
ค่ะ
สวัสดีครับคุณตำรวจครับผม เป็นมากี่ปีแล้วครับ รับราชการมากี่ปีแล้วครับ
จะหกปีแล้วค่ะ
แล้วจะจูนกับน้องเขาติดไหมครับ
ก็
วัยต่างกันนะ
อายุเป็นเพียงตัวเลขค่ะพี่
อ่าเดี๋ยวรอดูรอดูนะฮะ เส้นทางข้างหน้าเป็นของคุณทั้งสองคนแล้วนะครับ ขอให้ความฝันเป็นจริงนะครับ เชิญครับ กรรมการรอคุณอยู่ในอีก หนึ่งร้อยเก้า ข้างหน้า สู้ๆครับ สิบหกปี เด็กมาก
เรียมเหลือทนแล้วนั้น ขวัญ ของเรียมหวนคิดคิดแล้วคมคืนฝืนใจเจียมเคยโลมเรียม เลียฝั่ง มาแต่หลัง ยังจำ คำที่ขวัญเคยพลอดเคยพร่ำทวนทุกคำยังเรียกยังร่ำเราร้องก้องอยู่ แววแววเจ้าหู ว่าขวัญชู เจ้ายังคอย เรียมเหลือลืมแล้วนั้น ขวัญ คงงอย หวนคิดคิดแล้วยังเศร้า เหงา ใจคอยอกเรียมพลอยนึกหน่าย คิดถึงสายน้ำนอง คลอง ที่เรียมเคยเที่ยวเคยท่อง เมื่อเราสองต่างว่ายต่างว่องลงไหลไม่เว้น เช้าสายบ่ายเย็นขวัญลงเล่น กับเรียม เลี่ยมเรือลืมแล้วนั้น ขวัญ คงงอยหวนคิดคิดแล้วยิ่งเศร้า เหงา ใจคอยอกเรียมพลอยนึกหน่าย คิดถึงสายน้ำนอง คลอง ที่เรียมเคยเที่ยวเคยท่อง เมื่อเราสองต่างว่ายต่างว่องลงไหล ไม่เว้นเช้าสายบ่ายเย็น ควันลงเล่น กับเรียม
ว้าว
อ้าย
ขอบคุณค่ะ
ยอดมากทั้งคู่เลยครับ โอ้ยหัวเรียมเอ้ยขวัญหรือเรียมเอาเรียม เรียมซึ้งมากเรียมเสือทนแล้วนั่น อ่ะโอเค
เดี๋ยวก่อน เก่งเหลือเกิน
ขอบคุณค่ะ
เพราะเพราะมาก ฟังแล้วคิดถึงพ่อกับแม่
อืม เอาทำไมอะคะ คุณพ่อคุณแม่ชอบใช่ไหม
เพลงสมัยเขาไง เฮ้ยพี่นาฏ
<laughs> นี่คืออานุภาพของการร้องเพลงที่ไพเราะ
ทำให้คนอย่างพี่เป็นอย่างนี้ได้
อ่า ออกมานี่เหมือนเป็น พี่สาวพี่สาวคนโตกับน้องสาวคนเล็กนะ ไม่ถึงไม่ถึงขนาดแม่กับลูกเพราะว่าต่างกันไม่มาก
คือ พี่จะเล่าให้จูนกับเน็ตฟังนะ หนูสองคนมา cast audition เนี่ยเพลงนี้ พี่กับพี่ภูเนี่ย บอกเลยบอกว่า น้องสองคนนี้ต้องร้องด้วยกัน พี่ไม่ได้พี่ไม่ทราบว่าทีมงานหรือใครจัดเพลงนี้ให้ แต่ เหมือนน้องคนหนึ่ง น้องจูนเนี่ย หนูไปเอา
อารมณ์เพลงเก่าๆแบบนี้มาจากไหน
มามาอยากจากไหนอะลูก
เออ
คือแบบ มันช่าง รันจวนมันช่างโหยหวน มันเพราะ
แล้วก็สวยงามอืมครับ
มาก ส่วนเน็ตก็แบบ เน็ตร้องแบบคนที่ มีความรักแล้ว รู้ว่ามันเป็นยังไง แต่ก็ยังโหยหา แล้วก็ รันจวน
การร้องเนี่ยเหมือนขลุ่ย เราเปลี่ยนช่องเสียงอย่างเงี้ย
เออ จริงๆ
เราเปลี่ยนช่องเสียงเหมือนขลุ่ยเหมือนคนที่เขาเป่าขลุ่ยเพราะๆครับของน้องของน้องจูนพี่มีนิดเดียวนิดเดียวจริงๆ น้องจูนเวลาลงโน้ตต่ำอย่างตอนขึ้นต้นเพลงเราเป็นคนร้องขึ้นใช่ไหมครับ
อืม
ตรงนั้นเนี่ยบางครั้งถ้าเราร้องเพลงด้วยเอ่อเราอยากจะใช้กระบังลมหรือใช้ power มันจะเป็นอุบายอย่างหนึ่งที่เราไม่รู้ตัวคือมันจะติด chest tone แล้วจะทำให้เสียงที่ควรจะใสกังวานเนี่ยอาจจะ
เสียงที่ขึ้นมันจะไม่เพราะลูก
โฟกัสมัน กว้างอ่ากว้างไปนะครับร้องเป็น mouth เป็นเป็นเสียงพูดออกมาในโน้ตต่ำจะควบคุมง่ายและจะทำให้ ตัวโน้ตชัดนะครับ เห็นตรงกันนะครับ น้องจูนครับ น้องเน็ตครับ น้องจูนครับคุณคือคนที่
ช่วงหน้า สักครู่
ไม่เหลือใครสิ่งที่คว้าไปมันกับเลื่อนลอย